น้องรีบเหรอ
ไม่น้องเขาอยู่นานแล้ว
มาถ่ายรูป
หุยอุตส่าห์เอาพี่สิงมาที่บ้าน
ไปยัง นี่เดินมาจริงเหรอ
เดินมาโคตรเหนื่อยเลยอะ
เห็นไหมอ่ะ ไม่เห็น
เดินมาไกลเกิน
ไหนอะ
เหมือนอะไรจะอยู่บนหัวเรา
เที่ยวให้สนุกพี่
เฮ้ยไม่เที่ยว
อ้าว
เขาทำงานอยู่แถวนี้
ไม่รู้
เฮ้ยแล้วไม่เห็นเธอจะเห็นไบร์ทเลยเมื่อจะตายอันนี้
เออมันมืด
ไปมองกล้องหน่อยดิ
ไม่เห็นมันนี่เลย
ไป
บายบายหน่อยนะ
bye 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 bye
ไม่เป็นไรครับ เจอกัน
37 คน
แล้วเบียร์ไป
37 ท่าน
นี่หมา
เจอกันใหม่
ให้
โอ้ย
ใช่ อ๋อครับ
พี่เห็นพีคกับบูมอ่ะก็ใช้ผ้าห่มแมนยู
สเปคเดียวกันเลย
เขาใช้ผ้าห่มแมนยูด้วยกัน
ดูดิรถทำไมมันหลอก
ไปคันนี้ไปตรงนี้มันแดงอยู่เนี่ย
รถหลอกคืออะไร